ครับผมนะ พบกันอีกแล้วกับน้าต๊ะ ศิลา ฟิชชิ่งหลังจากเดินทางจากกรุงเทพนะมาถึงที่เพชรบุรีแก่งกระจานนะครับคือผมจะมาหา trophy ของผมในชีวิตนะ ก็เดี๋ยวจะดูว่าวันนี้จะเจอไหมนะครับถ้าโชคดีนะแต่โชคไม่ดีก็อดนะครับผมตอนนี้ก็ ตี 5กว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะออกแล้วตอนนี้ไต่มาแล้วนะครับนาเต้ขึ้นเรือกับนาเต้นะ ก็เดี๋ยวจะไปกันไปดูชะโดด้วยนะครับว่าจะมีไหมถ้าไม่มีก็ขึ้นต้นน้ำ โอเคแล้วเจอกัน ครับผมอีกสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะถึงจุดหมายที่เราจะไปตกกันนะครับ ตอนนี้ก็ ดูทัศนียภาพไปก่อนนะครับสวยงามมากนะครับผม ค่อยๆดูไปนะครับ มันสวยจริงๆมันสดชื่นนะมันทุกอย่างมันแบบ relax เป็นการ relax มากเลยมัน สบายตาสบายใจมากนะครับ หมายสวยๆแบบนี้นะมันคือเป็นช่วงที่ว่าน้ำเยอะด้วยแล้วก็น้ำใสนะครับ ยอดเยี่ยมมากเลย สวยงามมากเป็นไงโอ้ยมีหมอกเลียเมฆด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิหมอกติดเขานะสวยงามมากเลย นาเต้ แม่งเอาตัวกดอยู่กับกระแสน้ำอ่ะ โอ้ยโอ้ยใหญ่ โอ้ย โอ้ยใหญ่ โอ้ย โอ้ย ปล่อยไหลๆไปเอาตัวกดกับกระแสน้ำเมื่อกี้ โอ้ย ใหญ่ครับขอหน่อยครับ โอ้ยเฮ้ย เยยี่สกวะ
อุ้ยอุ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับ อืม บึดบึดบึด อุ้ย อุ้ย โอ้ย ยี่สกปะวะ ปลาเวียนเป้าปลาพวงเป้า โอ้ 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 โอ้ย ฮะ ปลาพวงเป้า ปลาพวงเป้า ปลาพวงปลาพวง เอาแล้วเอาแล้ว ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อุ้ย อันนี้สวิงครับสวิงอันนี้สวิง ฮะ ปลาพวงครับปลาพวงครับนะตา อุ้ยปลาพวงครับนะตา อุ้ย
เวียนปะพวงวะ
ไหนไหน
เฮ้ยใหญ่แล้วโอ้โห
อุ้ยปลาเวียนปลาเวียนปลาเวียน
เวียนนะ
ปลาเวียนครับปลาเวียน
ปากจูเลย
อุ้ยอุ้ย
ภาพแล้วไอ้หนูอย่าพึ่งนะใจเย็นๆเอามาเดี๋ยวจัดการเอง
เดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวครับใจเย็นครับใจเย็นครับ เฮ้ย
นักเลงพอ
โอ้ย นี่ครับใหญ่อยู่ครับ4 โลได้ครับ อย่าตักอย่างนั้นนะตาอย่าตักอย่างนั้นตักช้อนตูดช้อนตูดช้อนตูด
ช้อนตูดเหรอ
ช้อนตูดช้อนตูดช้อนตูด
อ่อนครับอ่อนอ่อน
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดปากบางพวกเนี้ย เย็นๆผมตักให้ดีฟ้า
เออเอาไม่หนักเว้ยไม่ถึงหนักว่ะ
มามามา
โอ้ย ใหญ่โต เฮ้ยโอ้ เฮ้ย
อุ้ยระวังระวังเอ้ยหน้าตาหน้าตาอย่าอย่า
มันจะหลุดแล้วเหม็นไรเนี่ย
อย่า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 เยอะโอ้ยหลุดพอดีครับ
โอ้ยเหยื่อเฮียอะไรวะหลุดพอดีเลย
อุ้ยใหญ่ครับโอ้
โอ้โหไปเลยโอ้ย3 โล โอ้ยเอาที่ช่างวะ
ที่ช่างเลยครับนี่3 โลสบายครับนี่
อุ้ย
หูย
โอ้ แค่
ของแท้ของแท้
ของแท้ อุ้ยเป็ดง้างเลยอะมันหลุดมาแล้วเนี่ยง้างหมดเลยอะ โอ้ ยยะ
อืม โอ้ยใหญ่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 
อู้ ปลาเวียนปลาเวียน
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
โอ้สวยว่ะ แม่งใหญ่ โอ้โห โอ้ย นี่โชว์ก่อนนี่
นี นี่ครับ
สตีท86ปลาเวียนน้ำไหลโอ้โหั
นี่ก็ คร บ
กระเหยื่ออะไรก็ไม่รู้
ดูครับดูไซส์ก่อนครับโอ้ย
โอ้โหไซส์ครับ แปลกิโลครับแปลกิโล
เกือบกิโลดีป่ะ
เอากิโลดีกว่าก่อนปล่อยน้องนะ เดี๋ยว ปึ๊บ โอเค
โอ้ย
มาคาบก่อน เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ครับ
โอ้ยอย่าดิ้น มาดูกิโลครับผมปลาเวียนตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ 5.2 นะครับ 5.2 น่าจะได้4 โลครึ่งนะเดี๋ยวหักกระชังดูนะครับโอเค เดี๋ยวทำการปลดแล้วปล่อยน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวปล่อยน้องก่อนปล่อยน้องก่อน
สวยครับสวยตัวนี้สวย
โอ้โหน้องหงายท้องเลย
นี่
เอ้ยลื่น เอาเดี๋ยวก่อน ตกน้ำไปชิบหายเลย น้องอย่าเพิ่งตายนะ จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
โอ้โหหัวกระแทกหินตายพอดี
เฮ้ยไม่ถึงหินไม่ถึงหินครับโอ้โอ้ยตัวนี้นะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 5.2 ใช่ไหม
5.2ครับ
โอเคมานี่ลูก มาน้องมา มากับเรือหมานะนึกว่าจะแย่แล้ววันนี้นะ โอ้ย ขอถ่ายรูปหน่อย มันมีฟันไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
<laughs> โอ้ยปากเป็นวุ้นเลยอ่ะโอ้ย ตัวนี้ ฟินมาก นะครับ ปลาเวียนนะครับแก่งกระจานต้นน้ำนะครับน้ำไหล สวยมากประมาณ4 โลกว่านะเดี๋ยวสรุปให้ดูว่า4 โลเท่าไหร่นะครับเพราะเมื่อกี้ชั่งพร้อมกระชังแล้วเดี๋ยวหักกระชังไปนะครับผมโอเคเร็วๆเลย สวยงามมากครับดูเกล็ดนะฮะ สวยนะครับใหญ่โตเชียวคล้ายๆถ้าดูเผินๆนี่เกล็ดจะเหมือนอะไรนะอะไรเขาเรียกอะไรตัว
อเมซอน
ไอ้ไม่ใช่ปลามังกรอะ
อ๋อ
อะไรไพมาอโลวาน่าอะไรสักอย่างโอเค เดี๋ยว ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาตินะครับถ้าไซส์นี้ก็ โอ้ไปอยู่ในตู้ปลาเนาะ
<laughs>
4-5 พันแล้วนะ ได้นะ สวยมากครับโอเคไปเดี๋ยวปล่อยน้องนะครับ ให้น้องไปอยู่กับของเขาเนาะไปแพร่พันธุ์และขยายพันธุ์นะครับจะได้มีลูกหลานให้เราได้ตกกันต่อวันหน้านะครับไปลูก ไปไปไป อิสรภาพมาแล้วไปเลย ไปเลยครับ โอ้ยไปไม่เป็นแล้วเอางงว้ามุดเรือไปแล้วบ๊ายบาย
ว้าวหมดเรือไปแล้ว
yes แก่งกระจานหวานเสมอ ว้าว
เดี๋ยวไม่เห็นตัวเลขครับ
อ๋อ
นี่ครับ น้ำหนักกระชังนะครับ
นะ 1.1 กิโล8 ขีดใช่ปะ
1 กิโลจุด 8 มิล
เอ้ยไม่ถึงขีดครับ1 กิโลพอดีอ่ะตีทับโลพอดีนะโอเค
ไม่ถึงกิโล 1กิโลพอดี
โอ้โหใหญ่ อุ้ย โอ้ย